สวัสดีพี่ๆ ที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆที่ผ่านมาชม สวัสดีนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญหลวงปู่เฮงมาให้ชม เหรียญนี้ผมเคยลงไปแล้วครับ แต่ผมจะลงแต่เฉพาะเหรียญเมตตาและก็จะเล่า สรรพคุณในตอนปลุกเสก เล่าไว้เผื่อเหรียญนี้จะ วันข้างหน้าจะหายากหรือหาง่าย อันนี้ไม่รู้นะครับ วันข้างหน้า อันนี้เป็นเหรียญเมตตาของหลวงปู่ ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ แต่เป็นยุคต้นๆที่ยุคของ Facebook บูมบูมยุคแรกของหลวงปู่คือปี 55 เป็นรุ่นเหรียญเจริญพร ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่มี พูดง่ายๆยังไม่มีกระแสยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงสักเท่าไหร่ครับ สมัยปี 55 พอหลวงปู่สร้างเหรียญรุ่นเจริญพรขึ้นมาปั๊บ สร้างตะกรุด จานมือทุกหลวงปู่ทำดีมากครับเมื่อตอนปี 55 เจริญพร พอเริ่มมีกระแสช่วงยุค Facebook บูมขึ้นมา ก็มีรุ่นนี้ขึ้นมาเลยครับ เมตตา เมตตาเป็นรุ่นแรกนะครับ ทีมงานผู้สร้างก็น่าจะเป็นคนรอบแถวๆนั้นแหละครับ ผมจำได้ว่าผมทัน ตอนนั้นผมเล่น Facebook ใหม่ๆด้วย ผมก็ได้จองมาด้วย ก็ผ่านมือมาหลายองค์ครับรุ่นเมตตา เป็นเหรียญที่ออกเมื่อตอน 12 สิงหาเป็นวันเกิดของหลวงปู่นะครับ ปี 59 ออกเมื่อ 12 สิงหาปี 59ผมแนะนำเลยว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สวยและน่าเก็บบูชาครับ ราคายังไม่แพง พุทธคุณหลวงปู่เฮงที่ให้มาคือ แรกๆแกจะให้ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันครับ พูดง่ายๆก็คือแบบภาษาคนเล่นพระเช่าพระก็คือทางพึ่งทางใจคือ มหาอุดนะครับ เหนียวอ่ะ พูดง่ายๆแบบนี้ แต่ผมไม่ได้อวดสรรพคุณหลวงปู่นะครับ แต่คืออยู่ที่ใจเราถ้าใจเราคิดว่าเป็น มหาอุดเหนียวเนี่ย เราก็ใช้ได้ในกับวัตถุมงคลครับ ว่าแบบนี้ แต่หลังๆหลวงปู่ก็จะเริ่มให้ทางเมตตาค้าขาย หลวงปู่เก่งนะครับ เก่งเสือเก่า เก่งในเรื่องอักขระ เป็นศิษย์หลวงพ่อคงอยู่จันทบุรี เนี่ยครับ เป็นเหรียญเมตตาผมแนะนำเลย ถ้าใครอยากเก็บนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อทองฝาบาท ผมมีแบ่งปันนะครับ ถ้าใครสนใจทำอะไร โอเคครับผมก็ได้มาเล่าพอย่อยๆพอ เผื่อมีท่านใดสนใจ ก็ลงไว้นะครับ เป็นรุ่นเมตตาปี 59 แต่ลงยาแดงนี้ปิดแล้วนะครับ หาน่าจะไม่มี แต่ถ้าลงยาเขียวน่าจะพอจะมีอยู่ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียว โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ